สวัสดีครับผู้ฟังกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการจิตอาสาพัฒนาทางสถานีวิทยุ เก้าหนึ่งสอง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์และวิทยุออนโมบายครับวันนี้กระผมอับดุลการิหาจนิดดำเนินรายการวันนี้ทางรายการขอนำประวัติความเป็นมาวันสันติภาพไทยมาเสนอให้กับคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับความเป็นมาวันสันติภาพไทยจะมีการจัดงานฉลองขึ้นในทุกๆวันที่ สิบหก สิงหาคมเพื่อรำลึกถึงคุณูปการคุณงามความดีของขบวนการเสรีไทยที่ได้กระทำมาแล้วในระหว่างที่ประเทศชาติอยู่ในช่วงวิกฤต บทบาทอันสูงส่งนี้ย่อมได้รับการจารึกไว้ในหน้าหนึ่งอันงดงามยิ่งของประวัติศาสตร์ไทยและจะเป็นอนุสาวรีย์ทางจิตใจที่จะเตือนใจให้ประชาชนชาวไทยรุ่นหลังได้ถือเอาเป็นแบบอย่างและเป็นแรงพลังใจในอันที่จะระแวดระวังรักษาไว้ซึ่งอุดมการณ์อันดีงามของการต่อต้านสงครามและการรุกรานทุกรูปแบบการต่อสู้เพื่อรักษาเอกราชอธิปไตยอย่างไม่ยอมจำนนและเป็นการปลูกฝังให้ยุวชนรุ่นหลังรักสันติภาพอีกทั้งเป็นการประกาศให้นานาประเทศได้รับรู้เจตนารมณ์ของประชาชนชาวไทยที่จะยึดอุดมการณ์แห่งการอยู่ร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้านและประชาคมโลกอย่างสันติและเอื้ออาทรต่อกันครับนี่คือส่วนหนึ่งของประวัติความเป็นมาวันสันติภาพไทยครับช่วงนี้พักฟังเพลงสักครู่ช่วงหน้าติดตามรับฟังกันต่อครับ